เป็นธุรกิจได้คือกันขนเฟื่องกันเลย ว้า นอกจากขนเฟื่องแล้วก็ไอ้อัดเฟื่อง เออ ครีเอเตอร์ได้นั่น ครีเอเตอร์ได้นั่นมารับจ็อบนั่น ครีเอเตอร์บ้านกอแก้วอ่าโอ้
หัวหน้า
ได้จะคลิปแล้วมื้อนี่
สวัสดีครับสวัสดี
อ่านี่ครีเอเตอร์บ้านกอแก้ว
ครับ
พรมิวสิก อ่านี่เพิ่นมารับจ็อบ โอ้ มดมือเมื่อวานกันเลย
มือละสี่เที่ยว
เออมือละสี่เที่ยวพุทธะ เที่ยวละจักก้อน
เที่ยวละสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก
โอ้ ก้อนใหญ่นี่นี่
ก้อนใหญ่ดี
เออ
อัดอร่อยอัดอัด สามสิบบาทพอจะได้อัดสิบห้าบาทนะ
แม่สิบห้าสิบห้า
เออสิบห้า
เออ มันมีสองขนาด อ่าเฟื่องข้าเจ้ามีสองขนาดมีขนาดสิบสองบาท ก็ใส่เล็กกว่านี้ อันนี้สิบห้าบาทใส่ไง กำลังคนเพิ่นใส่กับสองสามคน รถปิกอัพ โอ้ยอันนี้ก็ที่เอาไว้คักไว้แน่เห็นว่ามีที่กันเลย ปูนเออ เป็นธุรกิจ ย่อมย่อมธุรกิจย่อยย่อยธุรกิจแม่ได้โอกาสเอาเลยเว้ยหัวแม่ค้าขนาดเลย อืม คุณ คุณนายดอนสีไปใส่ละเจ้าของเพิ่น อืม บ่อ๋อบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดเพิ่นมีที่หลายบ่ต้องเฮ็ดบ่ได้เก็บไว้ อืมอัดไปละขายต่อเพิ่นมีหม่องขาย เอ้ย จักร้อยก้อนแล้วนี่ฮอดห้าร้อยยังนี่กองนี่
ประมาณนั้น
เนาะบ่น้อยเด้นี่ โอ้ย ได้หาได้คลิปก็เอาแล้วว่ะเบ้ย เออ เออ หลายหลายหลายเอ้าว้ายกำลังบอกเพื่อนอยู่แถวนี้นี่เอง <laughs> โอ้โอ้เดี๋ยวได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างๆนี่เอง อืมบ่ปากบ่เบาเลย เออ คน หลายหลายหลายยังได้อีกอยู่นะครับเด้อมีจากหน้าก็เอามาอีกนี่พื้นที่ยังกว้างอยู่
เอามาอยู่นี่
เออ
เอาอยู่มาทั้ง
ขนมาใส่ขนมาใส่ เดี๋ยวสีทำทาแก่งย่างสูบยาปิวลมมันกำลังดีๆนี่สูบยาย่างพานนี่ดอก <laughs> เออโอ้โอ้มีหลักฐานเนาะ โอ้ยบาดที่นี่ไปบอกไว้ก่อนแล้วมันก็เลยเขา อ้าวร่ำรวยร่ำรวยให้กำลังใจคนขนก็สู้สู้ เพิ่มพลังในได้ครับเด้อคนขนก็เลย อืมจะเอาตะการตะงานได้กินแน่ เนื้อนมไข่เนื้อนมไข่อะไรพวกนั้นบำรุงบำรุง เออไข่แน่มีแดดอยู่ก็จริงแต่ว่ามันล่ม เนาะ มันซอยได้อ่าสวัสดีครับ